5 เท่าของจำนวน1นะ5เท่าเนี่ยเวลาเราทำข้อนี้นะครับนะเราใช้วิธีอ่านไปเขียนไปนะครับก่อนจะดูเฉลยอย่าลืมกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะ เขาบอกว่า5เท่าของจำนวน1นะ5เท่าของจำนวน1ลบด้วย5ก็คือนะวิธีทำแล้วนะเนี่ยเราทำประโยชน์แรกก่อนครูเขียนเป็นสีดีกว่า ครูเปลี่ยนสีดีกว่าแต่ว่าสีเขียว สีเขียวเนี่ยคือ5เท่าของจำนวน1ลบด้วย5มีค่าเท่ากับ 75% ของ100เพราะนั้นครูก็ใช้ตัวสีเขียวนี่แหละลองดู5เท่าของคือคูณจำนวน1คือ x ครูเปลี่ยนเป็นเนี่ย 5a ก็แล้วนะ 5a ลบด้วย5เขาบอกให้จำนวน1เป็น x นะก็เป็น 5x นะ5เท่าของจำนวน1คือ 5x ลบด้วย5เท่ากับ75ส่วน100ของ100เข้าใจไหมเวลาเราเจอโจทย์ปัญหาเนี่ยให้เราเขียนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ100กับ100ตัดกันทิ้ง เราก็กลายเป็น 5x เท่ากับ75ลบอยู่กลายเป็นบวก5กลายเป็น 5x เท่ากับ80ลูก นะ x เดียวเลยเท่ากับ80หาร5 5 1 5 5 6 30 x คือ16เราได้คำตอบแรกแล้วคือ x คือ16มาต่อมานะ คราวนี้เมื่อนำ x ไปหารด้วย y นะ คราวนี้คีย์คำพูดมาอยู่ตรงนี้ลูกเอา x ไปหารด้วย y คำว่าหารด้วยคือส่วน เข้าใจไหมหารเนี่ยคือส่วนหรือเราสามารถเขียนว่า x ส่วน y ก็ได้ เห็นไหม x ส่วน y ก็ได้ จะได้ผลหารคือ2ส่วน5เนี่ยได้ผลหารคือ2ส่วน5ก็เท่ากับ2ส่วน5ได้เลย ให้ x เท่ากับ16ส่วน y เท่ากับ2ส่วน5คือมาจากตรงนี้นะ เพราะนั้น y เลยเท่ากับ16คูณ5 2เอาไปหารเพราะว่าเราย้าย y ไม่คูณใช่ไหม2 8 y คือ40เขาหาว่า x อ่ะเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของ x บวก y ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะ x ก็เป็นเท่าไหร่ x เป็นเศษส่วนก็คือ x เอา x ส่วนด้วย x บวก y นะครับก็คือ x คือ16 x บวก y คือ16บวก40ก็16ส่วนเท่าไหร่ลูก56เอา8 8 2 16 8 7 56 2ส่วน7ต่อ ไหลประมาณกี่โมงประมาณ 7:30 ครับโดยประมาณเนาะประมาณ 7:30 พรุ่งนี้ก็ 7:30 นอกจากวันธรรมดาอาจจะเป็นช่วงเย็นนิดนึง